iPhone และสินค้าอื่นๆ เตรียมราคาพุ่งขึ้นอีกในสหรัฐ จากนโยบายมาตรการภาษีต่างตอบแทนของโดนัลด์ ทรัมป์ อี พี นี้นะครับทาง NEOTECH_Thailand ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งประเด็นร้อนเกี่ยวกับมาตรการภาษีต่างตอบแทนที่โดนัลด์ ทรัมป์ได้ประกาศออกมานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ต้นทุนของ iPhone เตรียมพุ่งอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือราวๆ สามหมื่น บาท หรือบางรุ่นนะครับต้นทุนอาจจะพุ่งสูงกว่านั้น เนื่องจากผู้ผลิต iPhone ปัจจุบันนี้นะครับมาจาก Foxconn ที่มีฐานการผลิตที่ประเทศจีนและอินเดีย รวมถึงสินค้าอื่นๆของ Apple อย่าง AirPods ก็มีฐานการผลิตที่ประเทศเวียดนาม ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ เมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา โดนัลด์ ทรัมป์มีการประกาศว่าจะขึ้นภาษีจีนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจีนยังไม่รีบถอนภาษีตอบโต้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จีนขึ้นกลับใส่สหรัฐ ซึ่งทางจีนนะครับก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีการปรับเปลี่ยนภาษีตอบโต้นะครับทำให้ทางสหรัฐได้แถลงอัตราภาษีนำเข้าเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ กับสินค้าจีน โดยเริ่มเก็บภาษีตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกแปด เวลาเที่ยงคืน หนึ่ง นาทีของวันที่ เก้า ตามเวลาสหรัฐ ซึ่งทางเรานะครับก็ไม่ทราบว่ามาตรการภาษีต่างตอบแทนของสหรัฐจะไปจบลงตรงไหนนะครับโดยเคสนี้เราจะยกถึง iPhone นะครับจากทาง Apple ซึ่ง iPhone สิบหก Pro ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก ที่มีราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือราคาที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับอยู่ราวๆ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มีการประเมินต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ หรือ สองหมื่นยี่สิบเจ็ด บาท โดยชิ้นส่วนต่างๆมีการผลิตจากหลายๆประเทศทำให้ต้นทุนต่างกันไป แต่ทั้งหมดถูกนำมาประกอบในประเทศจีน ซึ่งต้นทุนต่างๆนะครับก็แบ่งเป็นโปรเซสเซอร์ เอ สิบแปด Pro จากไต้หวัน ราคาอยู่ที่ เก้าสิบจุดแปดห้า ดอลลาร์สหรัฐ หน้าจอจากเกาหลีใต้ ราคาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์ แบตเตอรี่จากจีน ราคา สี่จุดหนึ่ง ดอลลาร์ โมเด็ม ห้าจี จากเกาหลีใต้ ราคา ยี่สิบหกจุดหก ดอลลาร์ แรม แปด จิก จากสหรัฐ ราคา ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ดอลลาร์ รอม สองห้าหก จิก จากญี่ปุ่น ราคา ยี่สิบจุดห้าเก้า ดอลลาร์ ชุดกล้องหลังจากญี่ปุ่น ราคา ยี่สิบหกจุดเก้าห้า ดอลลาร์ ตัวเคสหรือโครงเครื่องนะครับ ราคา ยี่สิบจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์ รวมถึงชิ้นส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ที่รวมแล้วราคาประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ และจากการที่ประกอบในประเทศจีน ราคารวมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ การส่งออกจากจีนไปสหรัฐที่โดนภาษีนำเข้าใหม่อีก หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ จะทำให้ราคาต้นทุนของ iPhone สิบหก Pro ความจุ สองห้าหก จิก อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสอง ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่ มื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม บาท ซึ่งราคาต้นทุนนะครับก็เกือบเท่าราคาจำหน่ายในประเทศไทยในปัจจุบัน และถ้าหาก iPhone สิบหก Pro นะครับได้มีการบวกกำไรเกือบๆเท่าตัว หรือคิดเล่นๆนะครับก็อาจจะราคาอยู่ที่ราวๆ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทบวกลบ ซึ่งนี่ก็ยังไม่นับความจุแบบอื่นนะครับ หรือว่า iPhone รุ่นอื่นที่แพงกว่า ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบหก Pro Max ที่มีการประเมินไว้คร่าวๆนะครับว่าราคาของรุ่นความจุ หนึ่ง เทราไบต์อาจจะทะลุแสน แต่ทั้งหมดนี้นะครับอาจจะเป็นการวิเคราะห์เท่านั้น ซึ่งทาง Apple ก็ยังไม่ได้มีการประกาศหรือว่าให้ความเห็นใดๆ หรือมีมาตรการปรับเปลี่ยนยังไงนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ Apple จะมีการย้ายฐานการผลิต iPhone ไปยังสหรัฐ ก็อาจจะช่วยได้ไม่มาก เพราะต่อให้เลี่ยงการประกอบชิ้นส่วนสุดท้ายออกจากจีนหรืออินเดีย แต่ทาง Apple นะครับก็ยังต้องเสียภาษีนำเข้าชิ้นส่วนต่างๆจากหลายประเทศ ซึ่งก็มีการวิเคราะห์ว่าต้นทุนการประกอบในสหรัฐอาจจะสูงกว่าที่จีนอยู่ที่ราวๆ สามร้อย ดอลลาร์ต่อเครื่อง เมื่อเทียบกับการประกอบในประเทศจีนที่มีต้นทุนการประกอบเพียง สามสิบ ดอลลาร์ต่อเครื่อง และถ้าต้องผลิตชิ้นส่วนทั้งหมดภายในสหรัฐเองนะครับ ต้นทุนอาจพุ่งทะลุถึง สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า บาทต่อเครื่อง ซึ่งราคาของ iPhone ที่อาจจะมีการปรับขึ้น อาจจะมีผลเฉพาะในสหรัฐเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด Hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.